ครับครับครับ
นะครับอันนี้เขาเรียกว่า แท่นโลหินีคือ
โลหินี
ครับซึ่งเป็นพระไอของเผ่ามา
แท่น แล้วก็เบิ่งสังเกตนี่ไล่นี่
ครับ ถือว่าเป็นผู้กำเนิดมนุษย์
ลวดลายนี่เป็นโดยธรรมชาติหรือว่าเป็นโดยการซอซื่อครับนี่ร่องรอยต่างๆนี่เป็น
การเสาะ
การซอครับร่องรอย
ครับ การขนซักลากมัน
การขนย้ายมันมีร่องรอยครับครับผมครับแล้วก็นี่ก็คือเป็นส่วนเดียวกันมั้ง
ครับผม ครับ
ครับแล้วก็นี่ครับมาเบิ่งหินใหญ่ในตัวนี้คือแท่น
ครับตัวนี้หินก็เขามาจากเรียนโบราณสถาน
ครับ เอามาจากโบราณสถานดงเมืองเตยที่เราเห็นภาพนะครับพี่น้องที่นะครับนี่คือหินแผ่นเดียวเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่คือหินนะครับนี่ครับ
ครับ นี่คือ อักษร
ตัวนี้ต่างกันบ่ครับท่านนี่ตัวนี้เป็นอย่างครับ
ซึ่ง ตัวนี้ เสมาหิน
อ๋อ เสมาหิน
ครับเสมาศิลาแรง
เป็นศิลาแรง
ครับศิลาแรง
นะครับ ต่อกันได้ครับแต่ว่าตอนนี้แตกจากการขนย้ายบ้างจากการ
แต่ตัวนี้แผ่นหินศิลาทรายแดง นะครับซึ่งมีอักษรสีบรรทัดนะครับ
เป็นหิน พี่น้องครับเบิ้ง
อักษรสีบรรทัด
ครับ
ซึ่งเป็นอักษรปลวะ
แปลบ่ครับนี่มีคำแปลบ่แปลบ่ได้
อักษร ซึ่งนายชะเอมแก้วค่ายผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
ทางโบราณคดีของกรมศิลปากรซึ่งท่านมา
ครับ
แปลลงในหนังสือ นะครับเราก็มีการเผยแพร่กันครับนายชะเอมแก้วค่าย
ครับพี่น้องครับนี่ นายชะเอม
แล้วก็มี ใน แปลสีบรรทัดนี่
แปล
มี คำว่าเสนาอยู่นั่นคือเสนานี่เป็นตระกูลของพระเจ้าจิตตเสนนะครับความเชื่อถือ นะครับครับพระเจ้าจิตตเสนซึ่งเป็น
เสนะคือพระเจ้าจิตตเสน
กษัตริย์ของอาณาจักรเจนละ
กษัตริย์อาณาจักร
ซึ่งมีความสำคัญแล้วก็
คือบอกไงว่าผู้ครองนครนะครับของผู้ครองนคร
ครับ ของอาณาจักรเจนละครับ
ของอาณาจักรเจนละ
ครับว่าสายสัมพันธ์คือหมายถึง
มานี่สายสัมพันธ์
อาจจะเป็นลูกหลานญาติพี่น้องของพระเจ้าจิตตเสนมาปกครองบริเวณสังฆปุระมองนี่
อ๋อ ครับ นี่คือเพราะว่าแต่ก่อนก็คือสังฆปุระคือ
นะครับ ครับชื่อสังฆปุระหรือสังฆบุรีเป็นชื่อเมืองของเมืองเตย
นี่ครับครับสังฆบุรี ครับผมนี่คือตัวหนังสือ4บรรทัด
ครับที่บรรทัด
แล้วก็ ข้างบนนี่ก็คือเป็นร่องรอยเป็นบ่ครับ
แผ่นหินก้อนนี้เคยถูกชักลากเขาไปเก็บไว้วัดบ้านทรงเปื่อย
ใบวัดอ๋อที่ท่านเล่าตอนต้นแม่นบ่ครับอ๋อ
ที่ผมอธิบายฟังตอนต้น นะครับเพราะว่า
ที่ใส่กกไม้ใหญ่ๆที่กึ่งกันไปนี่แม่นบ่ครับลองลงไป
ครับผม ซึ่งเจ้าอาวาสวัดทรงเปื่อยย่านเขามา
ครับ
ขโมยหนีไป
อ๋อ นะครับ
ก็เลยเอาเขาไปเก็บไว้
ยกก่อนบ่มี รถเข็นเลยครับเนาะที่ว่ากันครับนี่ครับ
ครับใส่วิธีซักลาก
นี่จากว่าใหญ่แล้วยิ่ง
ใส่คน
มาเจอตรงนี้ครับนี่มาเป็นโทษครับเป็นหินก้อนเดียวกันบ่ครับนี่ก้อนเดียวบ่
คนละอันที่อาจเป็นส่วนประกอบของโบราณสถาน
แต่
นะครับรูปไร่จำหลัก
ว่าแกะสลักจากหินก้อนเดียวแม่นบ่ครับแกะสลักนะครับพี่น้องมาเบิ่งจากการแกะสลัก
ครับครับ ครับ เป็นลวดลายซึ่งเป็นส่วนประกอบของโบราณสถาน
ครับ ของโบราณสถานก็นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็มี
นะครับ ซึ่ง ก้อนนี้ก็เคยเอาเขาไปเก็บไว้
ไว้ในวัดคือกัน
บ้านทรงเปื่อยคือกันเราเพิ่งเอา
ครับ
มาเก็บไว้บ้านเดิมบางช่วงสมัย หลวงพ่อสิริ
ครับ
เพิ่นมาปรับปรุงบูรณะวัด
บูรณะของสถานที่ตรงนี้ครับผมครับนี่คือแล้วก็ตัวนี้ครับท่านนายกครับผมขออนุญาตผมเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมนี่ครับผมเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมคืออะไรครับ
สถานที่เมืองเตยครับผม ครับ นี่ก็คือลักษณะแผ่น
เป็นหินก้อนเดียวกันแม่นบ่ครับ
ครับก้อนเดียวกัน
แตกออกมาครับ
นี่ก็คือหมองวัดที่ว่าโรหินีนะ
มอง ว่างศิลาลึง
มองศิวลึง
ศิวลึงศิวลึงมองศิวลึง
ครับศิวลึง
มองศิวลึง
ตั้ง ที่ศิวลึงถือว่าเป็น
โลหินี
ที่เคารพสักการะของศาสนาฮินดู
ครับ นี่แหละครับคือในส่วนของข้อมูลนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าครับบ่ได้ว่าบาวิดแอบหูมาเองท่านบ่ได้บอกผมดอกปริญญาโททางด้านประวัติศาสตร์ด้วยครับ
นะครับ
<laughs> การหูถือว่าโชคดีครับท่านนายกท่านและตัวนี้ครับท่านถัดกันมา
นี่ก็
ครับ
ขุดได้อยู่บริเวณ
โอ้โหนี่ครับ
โบราณสถาน
นี่คืออิฐ
ครับตัวนี้ว่าได้สักลาเข้าไปเพิ่งมาขุดพ่อไม้บางตอนที่
บ่ได้เข้าไปเพราะว่า อ๋อ
เขามาปรับปรุงบูรณะ
นี่เป็นก้อนเดียวละแกะสลักที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุดแม่นบ่ครับแม่นบ่ครับนี่คือร่องรอยพวกนี้คือการแกะสลักเบิด
ครับ ครับ ครับแกะสลักครับ
จาก หินก้อนเดียวเนาะบอกไงว่าเป็นหินก้อนเดียวจากแกะสลัก
แต่
โอ้นะครับชื่นชม
ตัวนี้คือเสมาซึ่งมีการปักโดยรอบ
เสมา โอ้โหครับ
เมืองเตย แล้วก็
คือเบิ่งมันสิหลายอันปานใดแม่นบ่ครับเส
ครับ ลักษณะเสมาหมู่นี้ ในช่วงหนึ่งนะครับที่
ครับ
คนวัดต่างๆมาขอไปปักบริเวณโบสถ์
ครับ
รอบโบสถ์ถือว่า ป
ปักเสมานี่หมายถึง
ักเสมาไว้หมายถึงว่ามองที่ศักดิ์สิทธิ์
มองที่ศักดิ์สิทธิ์ครับหมายถึงว่า
ครับก็เลยปักไว้
พัทธเสมาแม่นบ่ครับใบเป็น
ครับนี่เขาเอิ้น ใบเสมาหิน
ใบเสมาใบเสมาหิน
ปักเขตของโบราณสถานอย่างโบสถ์จังเลย
หมายถึงว่า อ๋อครับเป็นสถานที่ที่
ครับ วัดต่างๆมาขอไปเก็บไว้อย่างวั
กะเฮากะ
ด บูรพาอยู่ในตัวอำเภอคำแก้ววัด บ้านนาโพอยู่ตำบลกุดกุงวัดบ้านโนนม่วงซึ่งบริเวณใกล้เคียงที่มาขนสักลาก
ครับ ครับ เอามาขนจากหลากไปเฮาก็ให้ถือว่า
ไป คล้ายๆมาขอไปนำ
มาขอ
ครับซึ่งสมัยก่อนเขาเจ้าบ่เห็นความสำคัญ
กะบ่ได้แพงเด้ บ่คือว่าบ่ได้แพงแม่นบ่ครับ
เพราะว่าครับ นี่มันสิปักอยู่ตาม
อ๋อ
โดยรอบ
พี่น้องคือเบิ่งละพื้นที่เพิ่นเอาตอนนี้ว่า500-600ไร่เนาะเอาบอกไงว่า 500-600ไร่มันสิหลายไปซ้ำใดแต่ว่าก็หลงเหลือบางส่วนแม่นบ่ครับแล้วก็สิไปทางไหนบ้างนะครับแล้วก็มามีทางไหนเห็นบ่ครับท่านครับ
ครับครับ ครับผม ครับ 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 นี่คือ
ครับ ครับนี่นะครับมาเบิ่งน้ำกัน
ลักษณะ เครื่องปั้นดินเผาที่เขา
ครับนี่ครับนี่เครื่องปั้นดินเผา
ขุดได้ ขุดนี่ที่จริงไอ้ ขุดบ่อปลาผลเลยใส่แมคโครไปขุดมาเลยแตก
อ๋อครับครับ
ซึ่งเป็นบ่อหมายถึงว่ามองไอ้ เตาเผา จำนวนหลายสิซึ่งเป็น ขณะนี้เป็นบ่อปลาอยู่ขณะ
นี่มันแตกสิเป็นถ้วยซ้ำไหแม่นบ่ครับเป็นร่องรอยของ
นะครับ ครับ นักโบราณคดีเขาเว่าถึงว่า
หมอไหนักโบราณคดีว่า
เมืองเตยนี่เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองเนื่องจากว่าภาชนะ
ครับ
เครื่องปั้นดินเผามีความละเอียด
หมายถึง
บาง แล้วก็มีแสดงว่า ช่างตระกูลของช่างเป็นช่างที่มีฝีมือ
ต้องฝีมือยอดฝีมือ
ครับ
ก็ต้องอยู่เมืองที่ใหญ่แม่นบ่ครับ
ผลิ ตครับผลิตเพื่อมา
รุ่งเรือง
ไปอาจจะมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันระหว่างเมืองไกลๆอย่างบริเวณบ้านเมืองโนนเมืองน้อยอยู่อำเภอคำแก้วนี่
อ๋อ บ้าน ครับ คำเขื่อนแก้ว
แล้วก็อยู่ในอำเภอมหาชนะชัยอย่างบ้านคูเมือง
ก็มีคือกันค่ายคือ
อาจจะมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันหรือบ้านตัดทองเนี่ย
การแลกเปลี่ยนกัน
อาจจะมีการเอาไปแลกเปลี่ยนกัน
ครับบ่งบอกถึงว่าสร้างสมัยก่อนแม่นบ่ครับช่างสมัยก่อน
ครับ แล้วก็ ครับแล้วก็มีเส้นทางหนึ่งระหว่างบ้านสกไปหาบ้านตัดทองชื่อว่า เป็นเส้นทางตัวนั้นใส่สำหรับเดินสมัยโบราณเขาเรียกว่าทางเมือง
อ๋อ ทางเมือง
เขามีเย็นนี่ก็ยังเอิ้นชื่อว่าทางเมืองคือเก่า
ทางเมือง ทางเมืองคือเก่าแม่นบ่ครับนี่ครับ
ครับแสดงว่าทางไปเมือง
ทางเมืองนี่ครับบรรยากาศที่พี่น้อง
ครับ
ผมจะขออนุญาตนี่ครับมาอ้อมในเสียก่อนเนาะครับท่านนายกครับ จากตรงนี้นะครับคืออันนี้คืออย่างครับนี่ครับผมขออนุญาตสอบถาม
ตัวนี้เขา ไอ้ขุดเป็นไม้ครับที่อาจจะเป็น
ไม่ นี่เป็นร่องรอยแม่นบ่ครับนี่ร่องรอยการแกะสลักคือคล้ายๆว่าพญานาคงูเลื่อยแม่นบ่ครับลักษณะมันบ่
ครับครับ มัน ขุดได้มันฝังอยู่ใน
นี่ครับ
บ่อปลา
เป็นต้นบ่แม่นเสาตะเคียนหรือว่าเสาหลักนั้นสักอย่าง
เป็นสระ ครับก็อาจจะแมนเพราะว่าลักษณะการเป็นลักษณะเกลียวเป็นคล้ายๆครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็ตัวนี้คือกันบ่ครับท่านกสีดาสีตัวเดียวกันเนาะ
ครับในส่วนหนึ่งครับผม
ส่วนตัวเดียวกันนะครับเพิ่นก็ขุดค้นมาได้แม้กระทั่งเขางัวเขาควายเก่าๆก็ยังมีแม่นบ่ครับเขางัวทางในครับพี่น้องนะครับผมบ่ทันได้เบิ่งบรรยากาศนี่ครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศทั้งหลังไปพร้อมๆกันครับนะครับเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมกันนี่
ครับครับ
ส่วนหนึ่งครับสิ่งดีๆที่อ่อนซ่อนเฮานำมาแล้วก็ ท่านนายกกำลังให้ความรู้นะครับแล้วก็ที่ผมเห็นตรงนี้ขออนุญาตยกมือไหว้ซะก่อนครับ
ครับ
<laughs> ขออนุญาตยกมือไหว้ซะก่อนก่อนสิขออนุญาตสอบถามนี่คือโครงกระดูก
ครับ
แท้ๆของจริง
ถูกต้องครับ
ครับนี่ครับพี่น้อง
โครงกระดูกตัวนี้เพิ่งขุดของกรมศิลปากรที่11 อุบลราชธานี
ครับ
ขุดเพิ่นมาขุดสำรวจ
ครับ
ไปพบอยู่บริเวณ ทางเข้าวัด
ทางเขาวัดดงเมืองเตย
ที่พักสงฆ์ครับผม
นี่บ่นะครับอ๋อครับ
ครับ มันสิอยู่ลึกประมาณจัก4 เมตร
จากพื้นดินไป4
จาก
เมตร
ครับ
นี่คือ
ที่
ของแท้ๆเด้ครับ
ครับที่ขุดลงไปแรกๆที่พ่อชั้นดินเศษ
ครับ ครับผมจับได้บ่ครับครับครับก็คือตรงนี้ก็คือเป็นกระดูกที่กลายเป็น
ได้
กึ่งเป็นหินเป็นดินไปแล้วแม่นบ่ครับท่านสารวัตรครับ
ครับ
<laughs> มีกำไลนี่บ่ครับที่เพิ่นว่านี่คือกำไลกำไลนี่เฮ็ดจากหยังครับเด้มีผู้ใดเบิ่งบ่เฮ็ดจาก
ก็อาจจะเป็น
กะเหล็กโลหะเป็นโลหะบ่ครับที่
โลหะ สำริดอาจจะเป็นสำริดครับ
โลหะสำริดเด้ครับที่ยังอยู่ในแขนเด้ครับของโครงกระดูกสองวงสี่แม่นบ่ครับ
ครับบริเวณที่ขุดพ่อเนี่ยครับ
ขุดครับเลิกลงไป
มันสิมีหม้ออยู่
หม้อ
อยู่บริเวณ
หม้ออยู่บริเวณ
หั
หัวหรือว่า
วของไอ้ศีรษะของไอ้
หัว ทรงศพ ของโครงกระดูกของโครงกระดูกครับสิมีหม้อตั้งอยู่
โครงกระดูก ครับ แล้วก็ลักษณะการฝังนี่
ครับ
หันหัวนี่สิหันไปด้านทิศ ตะวันตก
ทิศตะวันตกแม่นบ่ครับ
ครับอยู่ในลักษณะเฉียงไปเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงเหนือครับ
ตะวันตกเฉียงเหนือครับแต่ว่า
แล้วเขา ผู้เชี่ยวชาญที่การ ของกรมศิลปากรว่าเป็นโครงกระดูกของผู้หญิงเพราะว่าสังเกตจากกำไล
เลยว่าครับ กำไรแม่นบ่
ครับอายุประมาณจัก30 กว่าปี
เสียชีวิตนะครับอายุตั้งแต่อายุประมาณ30 กว่าปีต้นๆหรือปลายๆก็
ครับอาจจะเสียชีวิตจากสาเหตุหยังบ่ฮู้ ครับ เจ้าหน้าที่ทางนั้นว่า
คือว่าดูโดยสภาพโครงกระดูกแม่นบ่ครับโอ้ครับนี่คือของแท้
นะครับ ครับ แล้วก็จากนั้นเป็นหยังคือเอามาวางเอามาไว้นี่
แม่นครับแม่นครับว่าสิถามอยู่
เนื่องจากว่า บริเวณบ่อที่ขุดเนี่ยหลุมที่ขุดนี่
ครับครับ
มันใกล้ถนน ใกล้ถนนเขาย่าน
คือคนทาง
มันครับอยู่ไล่ทาง
โอ้ทางคนเที่ยว ครับครับย่านคนบ่ประสงค์ดี
ครับ ย่านบางที่ก็รถ
ย่าน โอ้
มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์อาจจะตกลงไปในหลุมนั้นได้
โอ้ครับเพราะว่า
อยู่ไล่ทาง
4 เมตรแม่นบ่ครับหลุมลึกก็เลยเอาเขามาเก็บนี่คือ
ครับมันอยู่ไล่ทาง ครับเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรที่
ครับ
11อุบลราชธานีเลย
อุบลราชธานีครับ
มาทำการเอา วิธีการ
ครับ
ของเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาขึ้นมาเก็บไว้
เอาขึ้นมาเก็บ
บริเวณตรงนี้นะครับแล้วตรงนั้นก็เลยถมซะ
มาบริเวณตรงนี้ครับ ถมฮะก็คือหมายถึงว่าเก็บยังคงหลงเหลือคือ
ถมเก่า ครับ
สภาพอยู่ในสภาพตรงนั้นแหละแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย
ครับผม ครับ
แม่นบ่ครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อให้คงสภาพอยู่ให้
ครับครับผม
คนรุ่นหลังได้เห็นกันจังซี่แหละครับเฮาได้มีโอกาสได้มาเห็นถือว่าโดยบรรยากาศภาพโดยรวมก็เป็นจังบุญเป็นจังวาสนาโศกสนาตัวครับจังได้มีโอกาสได้มาพ้อกันเฮาอนุรักษ์นะครับของเก่า ของกินกับบ่กินมันก็เน่าแม่นบ่ครับของเก่าคันบ่เรามันก็สิลืมจังซี่แหละครับเฮาได้ผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้นำ หลายๆด้านมาซอยร่วมกันแม้กระทั่งท่านผู้กำกับท่านก็เต็มที่แหละครับเนาะท่านผู้กำกับ <laughs> ในส่วนตรงนี้ครับในส่วนตรงนี้นะนี่ครับกระดูกนี่กระดูกกันใดเนาะครับนี่ผมเห็นแวบๆอยู่
กระดูกอาจจะเป็น
ครับ นี่โครงกระดูกของมนุษย์บ่ครับหรือจังใดครับหรือเศษ
นี่อาจจะเป็นกระดูกของพวกสัตว์พวกนั้นพวกนี้แต่ของมนุษย์เขาเนาะมันหลายๆครับ
พวกสัตว์ที่ขุดค้นพบแม่นบ่ครับที่นี่ ครับ
บางอันก็ปรากฏอยู่ในตาม
นั่นแม่นบ่ครับ
ครับ
ลากาสิเบิ่งว่าสิงห์แม่นบ่ครับที่ว่าอยู่ เป็นสิงห์จำลองครับให้พี่น้องครับนี่คือภาพจำลองแม่นบ่ครับที่เพิ่นนะครับพี่น้องก็เบิ่งภาพโดยรวมกันแล้วกันว่าภาพจำลอง
จำลอง ครับผม ยันนี่ ตัวจริงอยู่
ครับ อยู่อุบลราชธานีครับพิพิธภัณฑ์นะครับอยู่อุบลคือนี่คือโตจำลองขึ้นมา
อุบลพิพิธภัณฑ์ อุบลราชธานี ครับ
แล้วก็สิงโตจริงกับอยู่พุ่นแต่ว่าตัวนี้เป็นสิงจำลองจากหินศิลาแดงแม่นบ่ครับ
ครับผม จำลอง ครับศิลาทรายแดง
จากศิลาทรายแดงพี่น้องครับเชิญเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยกันแล้วกันครับ นี่ครับเอาตรงไหนก่อนครับท่านนายก <laughs> บรรยากาศนี่ครับนี่คือหลายอย่างเลยครับ
ตรงนี้อาจจะอยู่บริเวณหน้ามุขขององค์
หน้ามุกคือตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
ปราสาทเทวสถานครับเนี่ย
ครับเทวสถานที่ว่า
ส่วนประกอบของ
กูทูสกัดนี่บ่ครับรูปบุรุษนี่ก็คือตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็เคยไปปรากฏอยู่ในหนังสือของอาจารย์ดร.ธิดาสารยา
อ๋อ ครับ
ที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องเมืองเตย
เกี่ยวกับ แม่นบ่ครับดงเมืองเตยเลย
อุบลราชธานีดินแดนแห่งไผ่พฤกษ์นะครับ
ครับ อ๋อ ครับก็ถือว่านี่ในส่วนหนึ่งครับหม้อแหกหม้อไหเครื่องไส้ครับตัวใดครับท่าน
แล้วก็ ท่าน
นี่ตัวนี้คือละเอียด
อาจารย์ธิดาสารยาซึ่ง
ครับครับ
กับดร.ศรีศักดิ์วลีโพดมเพิ่นเขียนว่าเมืองเตยนี่หรือเมืองสังขปุระสังขบุรีนี่
ครับ สังขปุระครับ
เป็นเมืองที่มีความเจริญสังเกตจากการตะกันเหล็ก
ครับครับ
ซึ่งเขาเป็นเตาเผา ถลุงเหล็กเพื่อ ใส่เป็นเครื่องมือเครื่องใส่หรือแม้กระทั่งเฮ็ดผลิตแล้วนำไป
ครับ
แลกเปลี่ยนสินค้ากับเมืองต่างๆที่เป็นชุมชนโบราณสมัยก่อน
ครับนี่คือหมายถึงว่าตรงนี้คือเป็นเมืองศูนย์กลางก็ว่าได้
นะครับ ครับ
ในการแลกเปลี่ยน
ศูนย์กลางของลุ่มเซบกเซบายแม่น้ำซีครับ
เซบกเซบายแม่น้ำซี่ครับเพราะว่าการแลกเปลี่ยนสินค้าสมัยทางเรือได้แม่นบ่ครับแต่ก่อนจะมีแต่
เป็นศูนย์กลาง ครับ
ครับครับแม่นแม่นครับ
ทางเรือแม่นบ่ครับเพราะว่า ช่องทางดีมากหมายถึงว่าล้อมรอบโดยแม่น้ำแม่นบ่ครับล้อมรอบโดยแม่น้ำระบ่ไกลคือว่าสมัยก่อนสิสร้างชุมชนต่างๆก็ต้องสังเกตว่ามีน้ำแม่นบ่ครับสังเกตคือน้ำสำคัญกว่าถนนแม่นบ่ครับน้ำ
ครับครับครับ ครับครับนี่แม่น้ำ ความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์ก็คือเห็นจังซี่แหละครับแต่ว่าบางส่วนก็ ต้องเป็นที่เนินแม่นบ่ครับน้ำท่วมบ่ถึงเป็นน้ำท่วมบ่ถึงก็จังเป็นหมู่บ้านชัยภูมิต้องดีนะครับบอกง่ายๆว่าสมรภูมิ
ครับครับ ครับครับ ชัยภูมิต้องดี ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศต่อไปนี่ไปเบิ่งสิงห์ครับท่านสารวัตรท่านนายกครับนี่ครับสิงห์ที่ว่าสิงห์จากหินศิลาแดงศิลาแดงนี่ครับศิลาทรายแดงนะครับนี่ครับนี่คือจำลอง
จำลองไว้
แต่ว่า
โตจริงๆ
ตัวจริงสิตัวใหญ่กว่าตัวนี้
ตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่าตัวนี้คือตัวจำลองเลยครับ
ครับ ครับจำลองมาความสูงเพราะว่า
นี่ครับ พอจับได้เนาะครับครับนะครับเงินทองนะครับเต็มปากได้ครับ <laughs> โชคโชควันหมานพี่น้องเบิ้งน้ำกันครับหลับๆรวยๆ
มารวมทำบุญ
ครับร่วมทำบุญอุดมสมบูรณ์น้ำกันนะครับกับจังซี่แหละครับเฮากับทางออนซ่อนเฮดดีทีวีกับน้ำนะครับ ความรู้ต่างๆหรือว่าที่พี่น้องแนะนำกันเข้ามานะครับเบิ้งรูปแบบของรายการแล้วก็เบิ้งฉากเห็นหลายๆรูปแบบนี้คือตัวอย่างครับท่านนายกครับนี่คือครับเห็นแปลกๆครับเห็นแปลกๆ
เป็นไหมันทุบออกบอก
เป็น เขาที่จริงมันอยู่ใน เขาว่ามันอยู่ในไห
อ๋อ
ภาชนะ
คืออันนี้อยู่ในไหแม่นบ่ครับแต่ว่าอันนี้ไหที่
ครับ เป็นลักษณะ
แตกออกมาแล้วแม่นบ่ครับ
แตกแล้ว
นี่สังเกตตะกันเหล็กนี่ครับ
โคกระดูก ตะกันเหล็ก
ฮะ
ตะกันเหล็กนี่ลักษณะของตะกันเหล็ก
ตะกันเหล็กครับ
ตะกันเหล็กคือขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กเวลา
เดี๋ยวมัน
แสดงว่า
มีการทำ
เขาถลุง
สมัยละ
ต้อง
อ๋อบอกง่ายๆว่าการหลอมเรียบร้อยแม่นบ่ครับหลอมแล้วบ่ทันได้เท
เครื่องมือเครื่องใส่ หลอมแล้วมันสิมีขี้เหล็กเวลา
อ๋อบ่ทันได้อ๋
ขี้เหล็ก
อขี้เหล็กบอกง่ายว่าโดนไปเป็นเหล็กไหลได้พี่น้องเบิ่งดีๆนะ <laughs> พี่น้องโดนไปสิเป็นเหล็กไหลบ่นี่แต่เบิ่งเด้อ
เขาถึงบอกว่าเมืองนี่เป็นแหล่งที่สามารถผลิตเหล็ก
นะครับ แม่นบ่ครับ
เครื่องมือที่ใส่เป็น ทำมาหากินได้
ก็ต้องบอกไงว่า
สามารถส่งออก
วัสดุวัตถุดิบต่างๆก็ต้องอยู่ในพื้นที่นี่แม่นบ่ครับทุกต่างๆต้องอยู่ในพื้นที่นี่ก็นี่แหละครับไหต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่ขุดค้นได้อยู่นะครับ
แลกเปลี่ยน
ดงเมืองเตยเฮานี่แหละเว้าแบบบ้านเฮาตอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหม่องหนึงที่นานะครับให้พี่น้องเฮานะครับผู้ใดที่เบิ่งแล้วอยู่ไกลอยู่ไกลก็ฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับเนาะ
นี่คือ แปลจาก
คำแปล
สี่บรรทัดตัวน้อง
หลักจารึกต่างๆนะครับพี่น้องนี่ครับ
คำแปล
ท่านมาเที่ยวชมท่านมาอ่านได้ศึกษาได้นะครับ
คำจารึก ประวัติและก็การขุดค้นแม่นบ่ครับนี่ครับเอาเลยครับนี่ก็สิเห็นโดยรอบแล้วก็ชื่อเอิ้นต่างๆแม่นบ่ครับ
ครับครับ
ตั้งแต่ปีนั่นปีนี้สิได้ฮู้เบิดนะครับรายละเอียดนะครับรายละเอียดหลังจากท่านนายกให้ข้อมูลก็ถือว่า รายละเอียดก็
เยอะมากเลย
โอ้โหครอบคลุมครับครอบคลุมแต่ว่าก็ยังมีให้พี่น้องเรียนรู้อยู่หม่องนี้อีกนะครับท่านถ้าท่านมาโดยตัวของท่านเองก็ถือว่า
ครับครับ ท่านได้มาเห็นโดยตาท่านเอง
แม่นบ่ครับ
มันจาก มันเป็นช่วงในการเที่ยวชมนะครับการทำบุญ
ครับก็ถือว่าก็มีบรรยากาศอีกหลายๆบรรยากาศนะครับเนาะครับก็สิรบกวนท่านพาไปเบิ่ง เบิดแล้วครับ
อ่าครับครับครับ
<laughs> โอ้ครับขอบคุณครับไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันครับผมครับ
ครับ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 
ผม
ไปเบิ้งหนองเนี่ยคงสิว่าไปหรอกมันไกลเนาะ
เต็ม ครับ
มันซึ่ง
เดี๋ยวน้องก็ต้องท่านสารวัตร
หนองไอ้เขาว่าหนองปูตาคือ
เออ
บริเวณน้ำแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขามาใส่ในพิธี
แม่นบ่ครับ
อ๋อ
อืมครับ
บวงสรวง
อ๋อ
แม้กระทั่งซุปปัจจุบันเนี่ยก็ยัง
อืม
เวลาบวงสรวง <coughs> พระธาตุโบราณสถานเมืองเตยต้องไปเอาน้ำแหล่งนั้น
อืม
มันจะอยู่ทางที่นั่นบ่
มาสง
อ๋อ
เป็นทางที่นี่นะ
ครับ
แต่ว่ามันก็สิมีอีกบ่อหนึ่งแม่นบ่ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งบ่อ
บ่เป็น อ่า
ตัวนั้น
มองกัน
บ่
คือ
อันนี้เฮามาไปเบิ่ง
บ่อที่โบราณ
เอาตัวนั้นเก็บไปเป็นความลับซะ
บ่เลี้ยงปลาเออ เดี๋ยวงวดหน้าจะได้ติดตามต่อไป
เพราะว่า แต่ชาวบ้านก็ยังบ่กล้าไปอยู่ต้องหาหมอผีแม่นบ่ครับเอาไว้เดี๋ยวจะมีบ่อหนึ่งที่ปลามีปลาหลายมากมายแล้วก็เป็นหม่องสำหรับให้อาหารปลาลูกหลานมากครับผ่อนคลายเนาะเดี๋ยว
<laughs> อ่า อืมมาเที่ยว
ก็จะรบกวนท่านสารวัตรเป็นคนพาไปแต่ว่าขอบคุณท่านนายกซะก่อนนะครับเนาะ
ครับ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  ครับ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 
ขอบคุณความรู้แล้วก็โอกาสหน้าทางทีมงานอ่อนซ่อนเฮาก็สิมาขอความอนุเคราะห์ขอความรู้เกี่ยวกับในส่วนของกิจกรรมนะครับที่ก่อเกิดอยู่ในชุมชนเฮาเป็นงานหยังก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นเวียกนำกันขอบคุณครับท่านนายกครับขอบคุณครับครับขอบคุณยกครับผมครับไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมครับ
ครับครับ ครับ